สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลังจากไปซื้อของมาแล้วกะ กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝนก็ตก อากาศก็หนาวจักหน่อยเด้อจ้าเลยมารีวิวสินค้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าได้อีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย ไปตลาดไปซื้อของพี่น้องบ่ได้ลงคลิปสองมื้อคิดฮอดพี่น้องอยู่เด้อจ้า อืม เบิ่งพี่น้อง ของไปซื้อมื้อนี้ล่ะนี่ จะว่าน้อยว่าหลายดอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดอาหารไทยจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดมัสมั่นไก่เนาะจ้าเนาะมื้อนี้ อันนี้หัวหอมหัวหอมใหญ่หนึ่งกิโลเนาะจ้าพี่น้อง นี่อันนี้ส้มเกี้ยง แล้วก็แพรพี่น้อง สิเทอันนี้ออกสิเลย หมากเพีย อันนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่กรอบหวานหอม นี่ ที่แรกว่ามันสิบ่แซ่บหมากเพียกินไปกินมาโอ้พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่น้องอยู่เด้อจ้า Happy New Year ประเทศไทยเนาะจ้าเนาะ ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อปีใหม่ เงินคำหลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีขนมปัง จ้าขนมปังเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีนี่ล่ะจ้าผัก แล้วก็หอม แล้วก็ฮอทดอกเนาะจ้าเนาะนี่ นี่ล่ะพี่น้องมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ สินค้ามื้อนี้ก็ ไป ตลาดก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อหยังก็มีเบิดซุอย่างล่ะจ้าก็เลยบ่มีผักสีเขียวเนาะจ้าก็เลยต้องพากันไปซื้อมาไว้ อาจจะมืดจักหน่อยเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกการติดตามเนาะจ้าเนาะ สุขกายสุขใจสวัสดีปีใหม่สุผู้สุคน ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า